ได้เวลาที่จะมาเจอกับน้องๆแล้วนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome สี่โพธิ์ดำ
We are C
สี่โพธิ์ดำ
ย่า
ตื่นเต้น
สี่โพธิ์ดำพวกเราคือสี่โพธิ์ดำ
เฮ้ยติดตาม
เยอะ
เราได้ไหมครับพี่เจนจะร้องได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีรสนิยมเลยครับร้องเพลงนี้ไม่ได้ครับ
โอ้ย
นี่ทุกคนเขามาด่า
เพลงนี้คนมีรสนิยมเขาก็ร้องกันใช่ไหม
ทำไมคุณเป็นสี่โพธิ์ดำทำไมวันนี้ไม่แค่สามโพธิ์ดำ
อีกโพหนึ่งเนี่ยไปเขารับมีหน้าที่ต้องทำ
อีกหนึ่งโพ
อ๋อ
เขาไปเป็น
เออ
ทูต
วัฒนธรรม
งั้นเราไม่ต้องสัมภาษณ์เพราะอยากสัมภาษณ์คนนั้นคนเดียว
วัฒนธรรมไทยญี่ปุ่น
หรอ
จริงๆ
เอาไม่เป็นไรครับทางพี่อ๋องเป็น
คุยกับพี่อ๋องก็ได้ครับ
สัมภาษณ์ของเราทางเรา
ใช่
พี่อ่องช่วย
ดีกว่าครับ
มาตูม
ด้วย
วันนี้พี่มาตูมไม่รับเงินนะครับ
พี่มาตุ้มทำตัว
ด้วย
หนูไปบริหารเพจแอดมินใต้
เอง
เดี๋ยว
เตียง
ใต้เตียงดารา
เนี่ย
นี่เรามีคำถามอะไร
อ๋อ
ใต้เตียงดาราเอามือสั่นมือสั่นเอา
กันบ้าง วันนี้มีคำถามอะไรกันบ้าง
น้องน้องรู้สึกยัง มั่นใจว่าพี่มะตูมอ่ะก็คือพี่มะตูมคนเดิม
โอ้ยแกขอบคุณ
แต่แค่
เพิ่มเติมคือแอดมินเพจใต้เตียงดารา
นะ
ถูกต้อง
อันนี้คือส่วนที่เพิ่มเติมมา
น้อง น้องช่วยแล้วนะ
เออ
ฉันจะโดนแฟนคลับตามด่ามันฉันจะเรียกว่าอีตั้มเนี่ย
อ๋อ
ไม่โดนไม่
ไม่เป็นไร
ไม่ทัน
โดน
แฟนคลับก็เรียกครับแฟนคลับก็
แล้ว
แฟนคลับ
เรียกครับ
เอาไปเอา
ก็เรียก
เรื่องของอย่างนั้น
ดิแล้ว วันนี้พวกคุณสี่โพธิ์ดำบุกมาถึงแฉแต่เช้ามันต้องมีเรื่องราวอะไรแน่ๆคุณถึงมาไม่ใช่คุณมาเฉยๆหรอกมั้ง
จ้า
อ่าถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
พูดดีพูดดี
ผม
เพราะว่า
มีอะไรครับคุณ
เราจะมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เลิศ
คอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำ
ตอน Black Magic มนต์
มนต์ดำ
มนต์ดำปิด
ดำ
ปิดปี
ปี
ปีครับผม
อุ้ย
เป็นไงชื่อคอนเสิร์ตเป็นไง
เดี๋ยว
ดีไหมดีไหม
ชอบ react จังเลยอ่ะคืออยากให้ทุกคนได้เห็นว่า react สองคน
เห็น
สองคนนี้ดีมาก
คือ
ทำไม react แบบนั้นถึงเกิดขึ้นครับคุณคิดอะไรกันอยู่กับชื่อคอนเสิร์ต
พี่ มาตูมอ่ะอุ้ยแต่
เออ
นี้
พี่อ๋อง
อยากได้ความคิดเห็นครับ
คือฉันรู้สึกว่ามนต์ดำปิดปีมันมีความแบบ
ไม่คำว่ามนต์ดำเรานึกถึง Black Magic
ใช
โอเค่
Yes,
Amazing แล้วพอ
อ่า
that's right.
เป็นปิดปีมาเราก็รู้สึกแบบ what the
เออนึกออกปะพอมันเป็นแบบมนต์ดำปิดปีมันดูแบบ
มันคือ
check it out อ่ะ
ใช่มันใช้ก็ได้
มันสามารถ ไปดูได้ทุกคน
เออ
คือทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเฮ้ยมนต์ดำมันจะแบบ
มันต้องมีอะไร
มันเป็นมนต์สะกดมันดูโหดร้ายหรือเปล่าแต่เรา
เออ
เออ
เติมปิดปีมาเพื่อให้ soft
ใช่
ใช่มันสอง
คือมันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นแต่ปิดปีคือมันเข้มข้นขึ้น
เหมือนเวลาสีพาสเทลแล้วมีคำอะไรอื่นๆนึกออกไหม
เออ
เออ
คะ
เออ
เออ
ทุกอย่างดู soft เมื่อเป็นพาสเทล
เออ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ทุกอย่างดูเก๋ขึ้นเมื่อเป็นปิดปี
ใช
ใช่
Check it out
่ ใช่
Check it out
มันเป็นกิมมิกแล้วค่ะ
ใช่ก็คือ
เออ
ใช่
อยากให้เห็นว่ามันจะมีความเข้มข้นขึ้นในคอนเสิร์ตนี้ก็เลยใช้คำว่าปิดปีให้มันดูแบบว่า
เออ
มันมีอะไรมากขึ้นมันเข้มข้น
มัน
เออ
ขึ้นมันสุดขึ้น
ตามสีผิวของพวกคุณหรือเปล่า
อันนั้นไม่เกี่ยวนะฮะ
อันนั้นไม่เถียงไม่ฉันน่ะไม่เถียง
มีไม่เกี่ยวกับมีไม่เถียง
ต้องไม่ ต้องไม่ขัดแย้งกันเองด้วย
เปล่าไม่แล้วอยากจะพูดอย่างคือตอนแรกอ่ะนี่ขานในส่วนของปิด
เออ
ว่าอะไรว่าอะไร
ปีว่า ไม่ควรมีปิดปี
มันเป็นการตอกย้ำ
มันเป็นการเหยียดแก้มอย่างนี้หรอ
ไม่เหยียดแค่รู้สึกว่ามีทำไม
เออ
แค่รู้สึกว่าเฮ้ย Black Magic
เออ
มันดีอยู่แล้ว
Black Magic
เออ
ดีแล้ว
Concert
อืม
มนต์ดำไม่ใช่มนต์
มนต์ดำอะไรอย่างเงี้ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ทำเช้าไปหน่อยครับ
แก้วกินเฉาก๊วยก่อนไหมลูก
เมื่อคืนนอนน้อยเมื่อคืนนอนน้อยไม่เป็นไร
พี่น้องขอโทษน้องถ่าย State Fighter ถึงตี 3
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจทั้งหมด
เออ
เก่งเก่ง
ปิดปี check it out
ปีซีกระดา มา
Thank you so much.
เออ
แต่ก่อนที่เราจะพูดคุยกันเห็นเขาบอกว่าคุณมีเพลงใหม่มา
เอาล่ะ เออ
ใช
ใช่
มี
่
ครับ
การแต่งเพลงขึ้นมาเฉลิมฉลองคอนเสิร์ตนี้
ถูกต้อง
จริงๆแล้ว ไม่ใช่
เพิ่งแต่ง
เฉลิมฉลองเราแต่งมาเพลงนี้2 ปีละ
เกือบ2 ปีแล้วครับ
เกือบ 2 ปีละ
แต่งมานานแล้วแต่งแล้วเก็บไว้
เราพวกเราแต่งเพลงนี้กันเก็บไว้
ขอทำความเข้าใจร่วมกัน
ครับ
ครับ
นอกจากเธอจะเป็นนักร้องที่แผดเสียง มากมาย
พ่น
ครับ
เธอแต่งเพลงเองด้วยเหรอ
ไฟ
ครับแต่ง
ใช่
แต่ง
เนื้อร้อง
เธอเอา
เพลงและ
ทำนอง
ความสามารถมาจากไหนพูดสิ
ทำนอง
เอามาจากพี่อ๋องนะครับ
เฮ้ยเลิศ
ใช่พี่ออกมาไอดอล
ซึ่งพี่อ๋องไม่มีแล้วตรงเนี้ยเราก็เอาความสามารถตรงนั้นมา
เราดึงมาแล้วใช่ครับ
ใช่
ถ้าไฟน้องหรือยัง
ตามตาม
ครับ
ไม่ เราแค่รู้สึกว่ามัน ถึงจุดหนึ่งที่เราอยากจะทำ
เออ
อืม
แล้วเราเจอคนที่ น่าจะ คิดอะไรคล้ายๆกัน
ใช
เออ
แล้ว
่
อืม
มันมาจากตรงนั้น
มันมีช่วงหนึ่งแหละที่เราเจอกันบ่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรา
จ้ะ เออ
ก่อนมีรายการด้วยนะ
รู้สึก
ก่อนจอมรายการด้วย
ก่อนจะมีรายการสี่โพธิ์ดำด้วยก็เลยรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำด้วยกันน่ะทำไมมันสนุกจังแล้วมันอยู่ด้วยทำไมมันถึงลงตัว
เออ
อืม
ทั้งที่แบบ เรามาจากต่างคนต่างที่ต่างทางกันมาก
อืม
คือมาเพื่อเวทีเดอะสตาร์เวทีหนึ่งเวทีเดียวแล้วพอมาถึงปั๊บเอ้า มันเป็นความที่เรามาเจอกัน
มันต่อยอดมาจากคอนเสิร์ตสีโพธิ์ดำครั้งแรก
แล้วมันลงตัวใช่มันลงตัวโดยแบบว่าเฮ้ย
อืม
อืม
เหมือนเราแบบเกิดมาเพื่อกันและกันน่ะ
เออ
ถ้า
อืม
เป็นแฟนน่ะก็คือแบบเพื่อกันและกันแต่อันนี้มันคือใน part ของมิตรภาพพี่
จริง
ใช
น้อง
พี่เข้าใจ
่
ใช่
ฮะ
เออ
พี่เคยมีความรู้สึกเนี้ยตอนเจอดาดา
อ๋อ
อืม
ว่าเป็นมิตรภาพ
เข้าใจพี่
พี่กับพี่ด้าก็เลย
จริง ไม่
เป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกัน
เราไม่เคยได้กัน
คือมันเป็นเพื่อน
อ๋อ
เออ
เราเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนที่มัน
ใช่
เข้าใจอ่ะ
คือมัน ทำงานด้วยกันครั้งแรกปุ๊บนะเรารู้สึกเลยว่าแบบ
มองตาเข้าใจ
อยู่ไหนมา
เออ
คลิก
ทำไมเพิ่งมาเจอเออเออ
มันคลิก
เออนึกออกป่ะมันเป็นพี่เข้าใจความรู้สึกนี้มาก
เออเออเออครับ
จริง
พอมันกรึบปุ๊บเนี่ยทุกอย่างสนุกไปหมด
กลืบถูกคำ
จริง
มันกรึ
พรหมลิขิต
อืม
บมันกรึบ
อะพรหมลิขิตมันไม่ได้ใช้เฉพาะคู่รักนะอันนี้มิตรภาพมันก็คือพรหม
ใช่
พี่
จริงๆ
ลิขิต
น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยได้หม่ด
ใช
เอาล่ะขอฟั
ต้องฟัง
เออต้อง
งเลย
เปิดฟังเลยครับได้
ฟัง
แล้ว
เลยครับ
ฮะ
แต่เราให้เราเปิด
โดมพี่อยากฟัง
ครับ
เอาเอาเหรอโอเค
สดๆโดม
อะไร
การที่หนูเกิดวันนี้หนูจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะลูก
ไม่คือผมเห็น ดีเจใส่หูฟังเพชรแล้วไงก็อยาก่ให้แบบ
ใช เขาก็นึกว่าอยากฟังเพลงก็โอเคก็ฟัง
ซึ่งเป็นเพชรปลอมเหรอนะ
ต้องฟังเสียงพวกยูเห็นปะ
No no no
You know Swarovski
อ๋ออ๋อ
ฮันนี่ ฉันต้องการฟังสดสด
Platinum
you know ต้องการฟังสดสดเพลงเรา
ได้ เพียงแค่บอกมา
Check It Out ด้วยกันเข้าใจไหม
ได้
Yes
คือชื่อ
เออ
เพลงเรา
เพลงเต็ม
เอาพวกเดี๋ยวคีบนึง
แล้วก็เว้นวรรค Check it out
Check It Out
โอเค
ได้ผมขอหาคีย์แป๊บนึงนะครับ
อ่ะได้ได้
ต่างคนต่างมี yes
โอเค
โอเค
เฮ้ยเลิศ
one two three
เหมือนคนละทางแต่สุดท้ายได้มาบรรจบ
ที่
ที่จุดนัดพบที่เราตามหามาเนิ่นนานสร้างเธอและฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีแค่ไหนที่ฉันได้มีเธอ
Oh my god
ครับประมาณอย่าง
ขอบคุณ
ประมาณนี้ครับ
นี้ โชคดีแค่ไหนที่ฉันได้มีเธอ
มันเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆมันเป็นการประสานเสียงที่แบบ
แกนี่คืออะไรนี่คืออะไร
ทำไมครับฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไร
นี่
บอกก่อน
มะตูม
ดีพี่อ๋อ
เอายังเดี๋ยวเราอ่ะ
ฮะ
มีเธอ
การเช็คคีย์
ว่ากูด่าคนอย่างเดียวแหละลุง
การเช็คคีย์การร้องมาได้ขนาดนี้คืออะไร
เก่งมากไม่เมื่อกี้เราฟังแล้วแบบ
ขอบคุณมาก
นี่สามคนนะคะถ้าสี่
เออ
โหแต่จริงๆเพลงนี้มันเกิดมาเพื่อ
คน
มันใช่
สี่คนจริง
แก้มต้องถ่อมตัวบ้าง
พอมีกันปุ๊บ
ๆมันจะอลังการกว่านี้
ไม่ได้อันนี้เราพูดจริงๆอันนี้เราไม่ได้
ใช่
เราไม่สามารถถ่อมตัวได้
เออ
เราถอยไม่ได้แล้วเราถอยกลับไม่ได้แล้ว
เกลียดประโยคเมื่อกี้มากเลยอ่ะเราพูดจริงๆแล้วนางทำหน้าจริงจังมากด้วย
เราไม่สามารถ
จริง
ไม่คือเพลง
ทำตัวได้ด้วย
จะมา
นี้มันไม่ถ้าสำหรับเพลงนี้แก้มภูมิใจและแก้มรู้สึกว่ามันมาเพื่อสี่คนนี้
เออ เออ อืม
ใช่
เพราะเรา ตั้งใจมากๆนั่งแต่งด้วยกัน
เพราะตอนแต่งเรานั่งแต่งด้วยกันอะ
เออ
นั่งคุยนั่งแต่งด้วยกันอะไร
นั่งแต่งด้วยกัน
หาเมโลดี้กันเอง
อย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้เราได้ฟัง
กันมาแบบ
อะไรเงี้ย
ไม่ครบทางเพลงความหมายของเพลงนี้โดยรวมมันคืออะไรยังไงครับ
ครับไม่คนร้องเพลง มันคือสี่คนที่มี จุดประสงค์เดียวกันก็คือชอบรักในการร้องเพลงและจะมาเวทีเดอะสตาร์แล้วทีนี้เนี่ย
อืม
เรามาจากไม่รู้จักกันมาจากต่างที่ทางแล้ววันหนึ่งเราได้มาอยู่บนเวทีเดอะสตาร์คือ มีใจเดียวกันที่ชอบมอบความสุขให้กับคนดูแต่เราไม่รู้เลยนะว่าจะมารวมกันเป็นสี่โพธิ์ดำ
ไม่ได้คิดไม่ได้
เออ
ไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลย
ฝัน
แล้วก็พอวันหนึ่งมีคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำขึ้นมาแล้ว เฮ้ยทำไมเรารู้สึกเราผูกพันและลงตัวแล้วก็ทำไมคนชื่นชอบ
อืม อืม
และเราก็รู้สึกเรามีความสุขในสิ่งที่เราจะทำตรงนี้มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตที่เฮ้ยมันขอบคุณนะที่
เออ
วันหนึ่งเราฉุกคิดขึ้นมาแล้วว่าเรารักในการร้องเพลงเราอยากมาเวทีเดอะสตาร์เราขอบคุณเส้นทางที่ผ่านมาทุกๆคนที่ทำให้เรามาเจอกันตรงนี้
อืม
ค่ะ
อืม
ขอบคุณพรหมลิขิตโชคชะตาทุกอย่าง
มันก็เลย
คือจริงๆมันน่าจะเข้ากับทุกๆคนได้แหละทุกๆคนผมว่าการที่เราจะได้มาเจอกันแบบเนี้ยเราไม่มีวันรู้ว่าอนาคตเราจะได้เจอกันได้ยัง
อืม
ใช
ไงอะไรเงี้ยแต่ว่า
่
อืม
สุดท้ายพอมาเจอกันแล้วมันกลายเป็นความรักความผูกพันมันก็รู้สึกดีครับ
ใช่ ครับ
ลดจังเลยอ่ะ
ทำไมฉันไม่มีมิตรภาพแบบนี้วะ
มาทุมไปส่องกระจกไปลูก อ่ะเดี๋ยวเราขอเบรกกันแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมากันต่อ
ครับ
แฉแต่เช้า
โดย Mazda 3 Sky Active รับข้อเสนอที่ดีที่สุด ดอกเบี้ย 0% พร้อมประกันชั้น 1 ถึง 30 กันยายนนี้ ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ สมาชิกบัตร PTT Blue Card แลกแต้มลุ้นรับรถ Mazda CX-3 และรางวัลอื่น ๆ รวมมูลค่ากว่า 6 ล้านบาทที่ pttbluecard.com และ PTT Blue Card Mobile App ร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น อากะ ยากินิกุ อากะ Passion for Grill AIS Best Buy ให้คุณเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนในฝัน พร้อมแพ็กเกจสุดคุ้มได้ในราคาเดียว ไม่มีดอกเบี้ย ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้า สูตรใหม่ไส้กรอกเบทาโกร เนื้อเน้นๆ อร่อยเต็มคำ เข้มเต็มเครื่องเทศ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยต้องลอง และ B Basic กองทุนบัวหลวง ความสุขที่สร้างได้จากทุกบาทการลงทุน
ทุกครั้งที่ว่างผมจะรวมค่าเสื้อผ้าอาหาร บ้าน ค่าหมอ และคิดว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาบ้าง แต่วันนี้ความคิดของผมเป็นจริงแล้วครับ กองทุนเปิดบัวหลวงปัจจัย 4 B Basic ให้โอกาสรับผลตอบแทนจากหุ้นของกิจการที่ผลิตสินค้าและบริการ เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 26746488 กด 8 B Basic ความสุขที่สร้างได้
ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
พลอยชมพูเองค่ะ มีแจกันต้องมีดอกไม้ถึงจะสดใส หากพระจันทร์ไม่มีดวงดาวจะเหงาแค่ไหน และสมนี้ต้องมีวุ้นมะพร้าวถึงจะใช่ ดีโดฟรุตกูใหม่ดีโดฟรุตกูน้ำรสส้มสุดอร่อยของดีโดเพิ่มวุ้นมะพร้าวเคี้ยวหนึบหนึบน้ำรสผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวพลอยดื่มดีโดฟรุตกูสดชื่นสะใจทั้งดื่มทั้งเคี้ยวดีโดฟรุตกู
เธอดูอะไรในมือถือตั้งนานนาน
ดูละครช่อง3อยู่เนี่ยดูได้เป็นร้อยชั่วโมงเลยนะ
ว้ายตายละนั่นเยอะแล้วเหรอของฉันดูคลิป YouTube ได้เป็นพันชั่วโมงเลยนะ
เหรอจ๊ะแต่ฉันน่ะฟังเพลงจากจูกได้เป็นหมื่นๆเพลงเลย
ของฉันฟัง A-Time และซีดแบบไม่ต้องหยุดเลยก็ได้
เธอทำได้ไง
แล้วเธอล่ะ
ก็ฉันใช้ AIS I Entertain Non Stop
โอ้ยเหมือนกันมากเลย
บันเทิงไม่รู้จบกับแพ็กเกจ AIS I Entertain Non-Stop สนุกแบบไม่อั้นเพียงเดือนละ 499 บาทจาก AIS รายเดือน
ดอยคำ Presents Thailand Bowling U Challenge 2016 การแข่งขันโบว์ลิ่งระดับอุดมศึกษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พร้อมโอกาสก้าวสู่วงการบันเทิงกับ Mr. and Miss U Challenge สมัครได้แล้ววันนี้ถึง 30 กันยายน ที่ Blue O Rhythm and Bowl ทุกสาขา สนับสนุนการแข่งขันโดย สมาคมโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ดอยคำเป๊ปซี่ สามแม่ครัว กีกีฬาโรส
สายย่อ สาย dance สายร็อก สายมัน สายตื้อสายฮิปสายเที่ยว สายกิน สายดื่ม สายวิทย์ สายศิลป์สาย clean สายหล่อ สายแบ๊ว หรือจะสายแปด ร่วมทุกสาย
EFM EFM Six Packs on the beat.
Number 3 โดดสุดพลัง มันสุดเหวี่ยง กับสิงโตนำโชค ซีซั่น5 เกสโนวาซิล เคลียร์ โปเตโต้ 1 ตุลาคมนี้ ที่โอเชียนมารีนายอชคลับ พัทยา ขอรับบัตรฟรีได้ที่ 94 EFM แชร์วนไปเลยจ้า
ขอเชิญสาวใสวัยทีน อายุระหว่าง 15-18 ปี เข้าร่วมประกวด Miss Teen Thailand 2016 by Bio Woman สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 8 ตุลาคม ภาคกลางและกรุงเทพมหานคร คัดเลือกในวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวชั้น 5 ห้อง BCC Hall สมัครและดูรายละเอียดได้ที่ www.missteenthailand.com
94 EFM.
แต่เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป
เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใคร เมื่อฉันเหงามีสิทธิ์ไหม
ได้พบเธอ
ปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้
เพลงดี 94 EFM อยู่เป็นเพื่อนคุณ 5 ทุ่มถึงตี 4 ฟังยาวๆ แบบไม่มีโฆษณาคั่น 94 EFM ข่าวดังเพลงดีที่เดียวจบ
แฉแต่เช้า
โดย Mazda 3 ข้อเสนอดีที่สุดดอกเบี้ย 0%ถึง 30 กันยานี้ที่โชว์รูม Mazda แลกแต้มลุ้นรถกับ PTT Blue Card ร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น อากะ ยากินิกุ AIS Best Buy ใหม่ไส้กรอกเบทาโกร เนื้อเน้นๆ อร่อยเต็มคำ ต้องลอง และกองทุนบัวหลวง
เอาละจ้ามาลุยกันต่อนะจ๊ะมาอยู่กับสี่โพธิ์ดำกันต่อนะครับนี่ประเด็นคือนะเมื่อมีการแต่งเพลงนี้เกิดขึ้นหลายคนก็คาดหวังว่าจะมีการแต่งเพลงต่อๆไป
ค่ะ
ครับ
วางแผนไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะแบบเลื่อนระดับขึ้นไปเป็นโปรดิวเซอร์หรือแบบอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ถึงกับเป็นโปรดิวเซอร์หรอกแต่ถ้าคิดว่า
โอ้ยยังยังยัง
เออ
จะแต่งเพลงเล่นกันอีกหรืออะไรอีก
อยากทำ
เออเออ
เงี้ยอยากทำอีก
ก็คงทำ
เอาอีกนะ
อยากทำ
ครับ
เพราะว่าการรวมตัวของเธอไม่ใช่เรื่องธรรมดา
เฮ้ย
นี่คือเดอะสตาร์สี่คนของเมืองไทยมารวมตัวและแต่งเพลงกันน่ะ
อืม สุดยอดจริง
ฮะ
มันใช่เรื่องเล่นๆไหมล่ะ
ๆโอ้เวลาน้อยมากจริงๆเราอยากให้ทุกคนฝากแต่ว่าก่อนจะฝากอะอยากให้ทุกคนพูดอะไรเกี่ยวกับการรวมตัวของสี่โพธิ์ดำตั้งแต่
เออ
อืม
แรกจนถึงวันนี้ที่คุณมาถึงจุดนี้แล้วที่มันจะมีคอนเสิร์ตครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะฮะ
ครั้งนี้เนี่ยคือ
อืม
<coughs> ถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตด้วยเนี่ย ครั้งแรกมันเกิดขึ้นมาจากพี่ๆเห็นในอะไรสักอย่างของพวกเราทั้งสี่คนคือจริงๆต้องบอกก่อนว่า
จ้ะ
แก้มอ่ะเป็นพี่ใหญ่สุด
อืม
แล้วแก้มก็ รู้สึกตอนแรกก็ งงนะ
เออ
ที่เฮ้ย มันจะเข้ากันได้เหรอ
เออจริง
จริง
อืมจริง
จริง
ยิ่งดู
ตอนแรกฉันก็มองงั้น
แล้วผมอ่ะเข้ามาแรกๆอ่ะ
เพิ่งออกจากบ้าน
แล้วบอกเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะสี่โพธิ์ดำเข้ากับ กันแก้มโดมตั้ม ตั้มเหรอคือกันแก้มโดมคือ
เออเออ
เสียง
แต่ละคนร้องเพลงแบบแล้วผมแบบเฮ้ยผมจะเข้าไปถ่วงเขาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงตอนแรกก็
เออ
อืม
เหมือนแบบ
ไม่ตอนแรกอาจจะกังวลเพราะว่าน้องเป็นน้องใหม่
จะลงตัวไหม อืม ใช่กังวล
น้องใหม่มากออกจากบ้านใหม่
แต่เราก็เห็นละคือตัวพวกเราอ่ะเห็นแล้วว่าตั้มมันมีศักยภาพแล้วก็
ใช่
ใช่
ตั้มเองเนี่ยตอนประกวดเราก็เห็นแล้วว่าเขาเต็มที่
เออเออ
entertain แค่ไหน
ใช่
เออ
แล้วรวมไปถึงเสียงร้องของเขาเองก็มีสไตล์ของเขาที่ชัดเจนแล้วพอมันมาอยู่ด้วยกันอ่ะช่วงแรกๆมันก็มีการปรับจูนกันนะคะพี่แล้วไม่น่าเชื่อว่ามันผ่านไปได้
อืม
จริง
แล้วก็ได้ดีด้วยแล้วทุกวันนี้ตั้มก็ไม่ได้เคารพอะไรพี่ขนาดนั้น
ใช่
เคารพเหมือนเดิมเคารพเหมือนเดิมครับผม
ล้อเล่น
พี่กำลังจะซึมน้ำตากำลังจะ
ไม่
เอ
เออ
มา
อ
พูดกันตรงๆคือเราอ่ะอยู่กันเหมือนพี่น้องที่สนิท
พี่น้องจริงๆอ่ะ
ใช่
กันจริงๆ
อืม
จริง
แล้วมีอะไรเราคุยกันตรง
ฉันเห็นเธอแซวในไอจีกันนะฉันก็รู้แล้วเธอสนิทกันมาก
ๆน่ากลัวมาก
ใช่
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
คือถ้าไม่สนิทกันก็คงโกรธกันไปแล้วอ่ะ
น่ากลัวมาก ถ้าทำกับ
ใช่
จริง
ฉันอย่างนั้นนะ
ใช่
พวกแกไม่มีโอกาสได้มานั่งตรงนั้น
ๆยังทำกับพี่แก้มไม่ได้
ถูกนึกออกมา คือแบบโหดมากจริงๆในหลายๆครั้ง
โหดเหมือนคนตายรูปร่างสุดผมเหมือนคนตาย
ทุกวันนี้ฉันก็โดนแกล้งหนักแล้วถ้าแก
เออ
อืม
แกล้งฉันอย่างนั้นอีกแกไม่รอด
เออ
เออ
เลิศเลิศ
เฮ้ย ไม่จริง
ถือว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัว
ใช
ใช่
นะค่รับคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงจ๊ะ
อ่า
19-20 พฤศจิกายนนะครับที่เมืองไทย
9-20 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
GMM Live House ชั้น 8ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ครับ
ใช่ครับผมฝาก
อืม
ก็ 2รอบด้วยกันนะคะตอนนี้
ด้วย
<coughs> ก็พรุ่งนี้ขายบัตรวันแรกวันที่ 30นะ
โอเค
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
คะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้วก็ ยังไงฝากด้วยแล้วกันเพราะพวกเราเต็มที่มากคอนเสิร์ตนี้เนี่ย บอกเลยว่ามันมีอะไรพิเศษแน่นอน
ครับ
ใช่ครับ
ไม่งั้นไม่กล้าตั้งชื่อแบบนี้
เลิศ
อืม
พี่โดมฝากเพลงเลย
แล้วรวม ฝาก
เพลง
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 ก็ฝากเพลงเราด้วยนะครับก็ดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับในจูนนะครับดอกจัน123 5009นะครับแล้วก็ KKBOX ก็โหลดได้ครับ
ครับ และที่สำคัญนะกำลังจะกลับมาคือรายการของพวกเราครับผม4โพธิ์ดำการละครจะกลับมาวันที่3ตุลาคมนี้
จ้ะ
วันจันทร์นะครับ
ครับผมวันจันทร์นี้นะฮะทางช่องวัน31นะครับเจอกันได้กับพวกเรารับรองว่ากลับมาครั้งนี้สนุกสนานแน่นอน
ใช่ค่ะ แน่นอนแล้ว
เลิศ
ครับผม
ฝาก Stage Fighter ของแก้มนี่นะคะ
จับ
ได้เลยค่ะ
เออ
ดิฉันเต็มที่มากๆแล้วทุกคนเต็มที่มากพี่เผือกพี่ป๊อป
โอเค
พี่โจ๊ก
พี่โจ๊กแก้มแล้วก็รวมไปถึง
ทุกคนเต็มที่
ทุก
ผู้เข้า
คนที่
แข่งขัน
แข่งขัน
แข่งขันทุกคนด้วยค่ะยังไงฝากด้วย Stage Fighter ทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง
ค่ะ
GMM 25 นะคะทุ่มหนึ่งค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณทั้ง3คนด้วยซีโพธิ์ดำค่ะ
เอาวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับผม Mazda 3 Sky Active รับข้อเสนอที่ดีที่สุดดอกเบี้ย 0% พร้อมประกันชั้น 1 ถึง 30 กันยายนนี้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศครับ
สมาชิกบัตร PTT Blue Card แลกแต้มลุ้นรับรถ Mazda CX-3 และรางวัลอื่นๆรวมมูลค่ากว่า 6 ล้านบาทที่ pttbluecard.com และ PTT Blue Card Mobile App ครับ
ร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นอากะยากินิกุอากะ Passion for Grill ครับ
AIS Best Buy ให้คุณเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนในฝันพร้อมแพ็กเกจสุดคุ้มได้ในราคาเดียวไม่มีดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายล่วงหน้า
สูตรใหม่ไส้กรอบเบทาโกรเนื้อเน้นๆ อร่อยเต็มคำเข้มเต็มเครื่องเทศกรอบนอกนุ่มในอร่อยต้องลองครับ
และ B Basic กองทุนบัวหลวงความสุขที่สร้างได้จากทุกบาทการลงทุนวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฉแต่เช้า
โดย Mazda 3 Sky Active รับข้อเสนอที่ดีที่สุด ดอกเบี้ย 0%พร้อมประกันชั้น 1 ถึง 30 กันยายนนี้ ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ สมาชิกบัตร PTT Blue Card